นะครับ ทุกคนสามารถมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้ จากที่ระบบ Droprich ที่ถูกก่อตั้งขึ้นมา ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆ สั้นๆ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจ โอเค ยกตัวอย่างเช่น สมมติถ้าคุณอยากจะได้สินค้าอะไรสักหนึ่งชิ้น บนโลกใบนี้ บนโลกใบนี้อะไรก็ได้ คุณไปซื้อสินค้าเข้ามาหนึ่งชิ้น โอเค คุณไปซื้อสินค้าเข้ามาหนึ่งชิ้น ผมมีคำถาม คุณไปซื้อสินค้าชิ้นนั้น คุณได้สินค้ามาหนึ่งชิ้น อันนี้คุ้มแล้วนะ จบแล้วนะ แยกย้ายแล้วนะ โอเค คุ้มแล้วนะ ไม่ต้องคิดอะไรแล้วนะ เพราะว่าคุณจ่ายเงินไปคุณได้สินค้า นั่นคือคุ้มแล้ว คุณเคยซื้อของใน Shopee ไหม คุณได้สินค้าคุณ happy คุณเคยไปซื้อของที่โลตัส เคยไปซื้อของที่ไหนก็แล้วแต่ปะ คุณได้ของ ก็คือคุ้มแล้ว โอเคแล้ว get ไม่ get เข้าใจไหมครับ สมมติว่าคุณไปซื้อไฟเบอร์ ไปซื้อไฟเบอร์ที่แบรนด์ไหนก็ตาม คุณได้ไฟเบอร์ happy ละ คุณไปซื้อครีมที่ไหนก็ตาม คุณได้ครีม happy แล้ว เข้าใจไหมครับ โอเค เพราะฉะนั้นมีสตินะ คุณไปซื้อสินค้าที่ไหนเนี่ย คุณได้สินค้าคือคุ้มแล้ว แต่ที่นี่คุณจะได้อะไรบ้าง ที่นี่มันคุ้มยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง โอเค เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมช้อปปิ้งที่ Droprich ทำไมมันถึงคุ้ม ทำไมมันถึงมีโอกาส ทำไมคุณถึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ โอเคไหมครับ ก่อนอื่นทำความเข้าใจก่อนว่า แค่เราซื้อสินค้าเนี่ย ได้สินค้าไป คุ้มแล้วนะ โอเคไหมครับ คุ้มแล้วนะ แค่นี้เข้าใจใช่ไหม ทีนี้หลายๆคนเนี่ยนะไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจว่าคุ้มยังไง ยกตัวอย่างเช่น สินค้าตัวนี้ คุ้มที่หนึ่งผมอยากให้ทุกคนจดว่าคุ้มที่หนึ่งคุณซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นราคา 1,200 บาท โอเค ราคา 1,200 บาท คุณซื้อไปนะช้อปปิ้งไปนะครั้งเดียว โอเค คุณซื้อครั้งเดียว ครั้งต่อไป ผมให้ส่วนลดคุณ 50% ยันลูกคุณบวช คุณสามารถซื้อสินค้าชิ้นเนี้ย600 บาทจนวันตาย และที่สำคัญก็คือ ผมลดให้คุณ 50% ทุกตัวในระบบ คุ้มยัง ตอบผมหน่อยได้ไหม คุณไปซื้อยาสมมติว่าคุณไปซื้อไฟเบอร์อันเนี้ยที่แบรนด์อื่น คุณได้ไฟเบอร์มาปุ๊บ ครั้งต่อไปเขาไม่ลด 50% แน่ๆ แล้วเขาก็ไม่ลดสินค้าตัวอื่นให้คุณแน่ๆ แต่ผมเนี่ย ลดสินค้าให้คุณตัวนี้600 บาท 50% แล้วสินค้าในระบบของ Droprich ทั้งหมดมีกี่ตัว ผมลดให้คุณ 50% ทุกตัว ถ้าคุณจะซื้อกินซื้อใช้ ไม่ซื้อก็เรื่องของคุณ แต่เราให้สิทธิ์คุณลด 50% คุ้มยัง ยังไม่ต้องทำธุรกิจหรอก เอาส่วนลดไปก่อน 50% เข้าใจยัง ยังไม่ต้องทำ คุณช้อปปิ้งอะไรก็ได้ในระบบ 1 ชิ้น ครั้งต่อไปลด 50% ทั้งระบบ จะทำไม่ทำก็แล้วแต่จะอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าซื้อกินเนี่ยได้ส่วนลด 50% แน่ๆไม่รวมของแถมแถมบริษัท offer ให้ สมมติว่าบริษัทมีโปรโมชั่น3แถม7คุณจ่ายแค่3ชิ้นอีก7ชิ้นเอาไปฟรี โอเค นี่คือคุ้มที่2คุ้มแรกคุณได้สินค้าไปแล้วคุ้มที่2คือคุณได้ส่วนลด 50% มาดูคุ้มที่3คุ้มที่3คืออะไร ผม ให้ ลิงก์โฆษณาคุณ ผมให้ลิงก์โฆษณาคุณผมเปิดโอกาสให้คุณได้เป็นเจ้าของแอป ร่วมกันกับบริษัท Droprich ผมให้ลิงก์คุณให้ลิงก์คุณไปทำไมง่ายๆยกตัวอย่างเช่นคุณกินไฟเบอร์คุณสั่งซื้อไฟเบอร์ไปแล้วคุณก็เอาไปกินกินเสร็จปุ๊บขี้พุ่งขี้ดีหน้าท้องหายไป3 โลแล้วเพื่อนถามว่า เฮ้ยมึงทำไมมึงถึงผอมมึงกินอะไรคุณก็แค่บอกเพื่อนว่ากูกินไฟเบอร์ของ Droprich กูอยากสั่งทำยังไงอ่ะ มึงเอาลิงก์นี้ไปคุณก็ส่งลิงก์ ไปให้เพื่อน แล้วคุณก็บอกเพื่อนมึงช้อปปิ้งใน Droprich เองเลยนะชิ้นละ 1,200 แค่ครั้งแรกครั้งต่อไปมึงได้ส่วนลด 50% กูไปแล้วนะ พอเพื่อนช้อปปิ้ง 1,200 บาทเพราะเพื่อนอยากกิน เงิน600 บาท 50% จะถูกส่งมาใน ID คุณ ทันที เดี๋ยวนี้ แล้วก็ real time get ไหม เข้าใจหรือไม่เข้าใจ ยกตัวอย่างเช่นคุณมีลิงก์ แต่อย่าลืมว่าสินค้าในระบบ คุณได้ส่วนลด 50% ทุกตัว ซึ่งเพื่อนมีโอกาสช้อปปิ้ง ถูกไหม เพื่อนซื้ออะไรก็ได้อยู่ในระบบนั้นเราได้ 50% หมด ปึ้ง คุณได้ตังค์โดยที่คุณไม่ต้องขายเพื่อนแต่เพื่อนซื้อกินเอง เงินจะถูกโอนหลังบ้านส่งเข้าไปใน ID คุณ คุณสามารถกดถอนเงินได้ทุกๆวัน เราจะมีระบบหักภาษีให้กับคุณ นะ หักณที่จ่ายนะ 3% ก็คือคุณได้กำไร100 บาทเราจะหัก3 บาทนำส่งให้กับรัฐบาล ชัดเจนเนาะ เข้าใจอย่างว่าการที่คุณมีลิงก์ เหมือนคุณเป็นเจ้าของแบรนด์ทั้งหมดที่อยู่ใน Droprich โดยที่คุณไม่ต้องเป็นเจ้าของสินค้าไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องอะไรเลยคุณแค่มีลิงก์ ต่อไป Droprich มีสินค้าเป็นพันๆแบรนด์ คุณก็เหมือนเป็นเจ้าของสินค้าพันแบรนด์แต่คุณไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว คุณแค่ส่งลิงก์ให้เพื่อน โอเค เข้าใจหรือไม่เข้าใจ นี่คือ คุ้มที่3เพื่อนช้อปปิ้งครั้งต่อไป เพื่อนซื้อในราคา 50% คุณก็ยังได้ กำไรต่อชิ้น ชิ้นละ60 บาท40 บาท20 บาทตามเลเวลไป เอาเป็นว่าไม่ว่าจะช้อปปิ้งเลเวลไหนคุณก็มีรายได้ เข้าใจหรือไม่เข้าใจ คุ้มที่4ก็คือ เรามีแพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน ให้กับคุณ เหมือนเรามีเซเว่นให้กับคุณ ที่มีสินค้าพร้อมช้อปปิ้งพันกว่าแบรนด์ มีแอปพร้อมมีทีมพัฒนาพร้อมมีทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นคือคุ้มที่4คุ้มที่5เรามีกลุ่ม สอนคุณ จากคนธรรมดาคนปกติคนที่ทำธุรกิจไม่เป็น สอนให้คุณจนเป็นนักธุรกิจจนประสบความสำเร็จ ฟรีนั่นคุ้มที่5คุ้มที่6เรามีกลุ่มสอนงานคนใหม่กลุ่มคุยกับลูกค้าให้คุณแค่ส่งลิงก์แล้วก็ดึงเพื่อนๆเข้ามา ให้เรียนรู้ว่า Droprich คืออะไรนั่นคือคุ้มที่7คุ้มที่8บริษัทพาคุณเปิดบริษัท เพราะว่ารายได้คุณเกิน 1.8 ล้าน คุ้มที่9คุณจะได้ท่องเที่ยว กับบริษัท Droprich นะ คุ้มที่10คือคุณได้ชีวิตใหม่ หาคำว่าขาดทุนให้ผมหน่อย คุณจะไม่มีรายได้เลย ถ้าคุณยังเป็นคนเดิมณปัจจุบันเนี่ย นะ ถ้าคุณไม่รู้ว่า Droprich มัน แต่ ทำ Droprich แล้วจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านั้น ขึ้นอยู่กับ ตัวคุณ ว่าคุณ เป็นคนหนึ่งที่ชอบเรียนรู้หรือเปล่าพัฒนาตนเองหรือเปล่าหรือเอาแต่บ่น หรือเอาแต่ขอร้องหรือเอาแต่แบมือขอนั่นขอนี่แต่ตัวเองก็ไม่ได้ฉลาดขึ้นไม่ได้เก่งขึ้นไม่ได้มีความรู้มากขึ้น นะครับทุกคนสามารถมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้ จากที่ระบบ Droprich ที่ถูกก่อตั้งขึ้นมา ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆสั้นๆเพื่อให้ทุกคนเข้าใจ โอเค ยกตัวอย่างเช่นสมมติถ้าคุณอยากจะได้สินค้าอะไรสักหนึ่งชิ้น บนโลกใบนี้ บนโลกใบนี้อะไรก็ได้ คุณไปซื้อสินค้าเข้ามาหนึ่งชิ้น โอเค คุณไปซื้อสินค้าเข้ามาหนึ่งชิ้น ผมมีคำถาม คุณไปซื้อสินค้าชิ้นนั้น คุณได้สินค้ามาหนึ่งชิ้น อันนี้คุ้มแล้วนะ จบแล้วนะแยกย้ายแล้วนะ โอเคคุ้มแล้วนะ ไม่ต้องคิดอะไรแล้วนะเพราะว่าคุณจ่ายเงินไปคุณได้สินค้านั่นคือคุ้มแล้ว คุณเคยซื้อของใน Shopee ไหมคุณได้สินค้าคุณ happy คุณเคยไปซื้อของที่โลตัสเคยไปซื้อของที่ไหนก็แล้วแต่ปะ คุณได้ของ ก็คือคุ้มแล้ว โอเคแล้ว get ไม่ get เข้าใจไหมครับ สมมติว่าคุณไปซื้อไฟเบอร์ ที่แบรนด์ไหนก็ตามคุณได้ไฟเบอร์ happy ละ คุณไปซื้อครีมที่ไหนก็ตามคุณได้ครีม happy แล้ว เข้าใจไหมครับ โอเค เพราะฉะนั้น มีสตินะ คุณไปซื้อสินค้าที่ไหนเนี่ยคุณได้สินค้าคือ คุ้มแล้ว แต่ที่นี่คุณจะได้อะไรบ้าง ที่นี่มันคุ้มยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง โอเคเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมช้อปปิ้งที่ Droprich ทำไมมันถึงคุ้มทำไมมันถึงมีโอกาสทำไมคุณถึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ โอเคไหมครับ ก่อนอื่นทำความเข้าใจก่อนว่าแค่เราซื้อสินค้าเนี่ย ได้สินค้าไป คุ้มแล้วนะ โอเคไหมครับคุ้มแล้วนะแค่นี้เข้าใจใช่ไหม ทีนี้หลายๆคนเนี่ย นะไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจว่าคุ้มยังไง ยกตัวอย่างเช่นสินค้าตัวนี้ คุ้มที่หนึ่งผมอยากให้ทุกคนจดว่าคุ้มที่หนึ่ง คุณซื้อสินค้า1ชิ้นราคา 1,200 บาท โอเค ราคา 1,200 บาทคุณซื้อไปนะช้อปปิ้งไปนะ ครั้งเดียว โอเคคุณซื้อครั้งเดียว ครั้งต่อไป ผมให้ส่วนลดคุณ 50% ยันลูกคุณบวช คุณสามารถซื้อสินค้าชิ้นนี้600 บาทจนวันตาย และที่สำคัญก็คือ ผมลดให้คุณ 50% ทุกตัวในระบบ คุ้มยัง ตอบผมหน่อยได้ไหม คุณไปซื้อยาสมมติว่าคุณไปซื้อไฟเบอร์อันเนี้ยที่แบรนด์อื่น คุณได้ไฟเบอร์มาปุ๊บ ครั้งต่อไปเขาไม่ลด 50% แน่ๆ แล้วเขาก็ไม่ลดสินค้าตัวอื่นให้คุณแน่ๆ แต่ผมเนี่ย ลดสินค้าให้คุณตัวนี้600 บาท 50% แล้วสินค้าในระบบของ Droprich ทั้งหมดมีกี่ตัวผมลดให้คุณ 50% ทุกตัวถ้าคุณจะซื้อกินซื้อใช้ ไม่ซื้อก็เรื่องของคุณแต่เราให้สิทธิ์คุณลด 50% คุ้มยัง ยังไม่ต้องทำธุรกิจหรอก เอาส่วนลดไปก่อน 50% เข้าใจยัง ยังไม่ต้องทำคุณช้อปปิ้งอะไรก็ได้ในระบบ1ชิ้น ครั้งต่อไปลด 50% ทั้งระบบ จะทำไม่ทำก็แล้วแต่จะอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าซื้อกินเนี่ยได้ส่วนลด 50% แน่ๆไม่รวมของแถมแถมบริษัท offer ให้ สมมติว่าบริษัทมีโปรโมชั่น3แถม7คุณจ่ายแค่3ชิ้นอีก7ชิ้นเอาไปฟรี โอเค นี่คือคุ้มที่2คุ้มแรกคุณได้สินค้าไปแล้วคุ้มที่2คือคุณได้ส่วนลด 50% มาดูคุ้มที่3คุ้มที่3คืออะไร ผม ให้ ลิงก์โฆษณาคุณ ผมให้ลิงก์โฆษณาคุณผมเปิดโอกาสให้คุณได้เป็นเจ้าของแอปร่วมกันกับบริษัท Droprich ผมให้ลิงก์คุณให้ลิงก์คุณไปทำไมง่ายๆยกตัวอย่างเช่นคุณกินไฟเบอร์คุณสั่งซื้อไฟเบอร์ไปแล้วคุณก็เอาไปกินกินเสร็จปุ๊บขี้พุ่งขี้ดีหน้าท้องหายไป3 โลแล้วเพื่อนถามว่า เฮ้ยมึงทำไมมึงถึงผอมมึงกินอะไรคุณก็แค่บอกเพื่อนว่ากูกินไฟเบอร์ของ Droprich กูอยากสั่งทำยังไงอ่ะ มึงเอาลิงก์นี้ไปคุณก็ส่งลิงก์ ไปให้เพื่อน แล้วคุณก็บอกเพื่อนมึงช้อปปิ้งใน Droprich เองเลยนะชิ้นละ 1,200 แค่ครั้งแรกครั้งต่อไปมึงได้ส่วนลด 50% กูไปแล้วนะ พอเพื่อนช้อปปิ้ง 1,200 บาทเพราะเพื่อนอยากกิน เงิน600 บาท 50% จะถูกส่งมาใน ID คุณ ทันที เดี๋ยวนี้ แล้วก็ real time get ไหม เข้าใจหรือไม่เข้าใจ ยกตัวอย่างเช่นคุณมีลิงก์ แต่อย่าลืมว่าสินค้าในระบบ คุณได้ส่วนลด 50% ทุกตัว ซึ่งเพื่อนมีโอกาสช้อปปิ้ง ถูกไหม เพื่อนซื้ออะไรก็ได้อยู่ในระบบนั้นเราได้ 50% หมด ปึ้ง คุณได้ตังค์โดยที่คุณไม่ต้องขายเพื่อนแต่เพื่อนซื้อกินเอง เงินจะถูกโอนหลังบ้านส่งเข้าไปใน ID คุณ คุณสามารถกดถอนเงินได้ทุกๆวัน เราจะมีระบบหักภาษีให้กับคุณ นะ หักณที่จ่ายนะ 3% ก็คือคุณได้กำไร100 บาทเราจะหัก3 บาทนำส่งให้กับรัฐบาล ชัดเจนเนาะ เข้าใจอย่างว่าการที่คุณมีลิงก์ เหมือนคุณเป็นเจ้าของแบรนด์ทั้งหมดที่อยู่ใน Droprich โดยที่คุณไม่ต้องเป็นเจ้าของสินค้าไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องอะไรเลยคุณแค่มีลิงก์ ต่อไป Droprich มีสินค้าเป็นพันๆแบรนด์ คุณก็เหมือนเป็นเจ้าของสินค้าพันแบรนด์แต่คุณไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว คุณแค่ส่งลิงก์ให้เพื่อน โอเค เข้าใจหรือไม่เข้าใจ นี่คือ คุ้มที่3เพื่อนช้อปปิ้งครั้งต่อไป เพื่อนซื้อในราคา 50% คุณก็ยังได้ กำไรต่อชิ้น ชิ้นละ60 บาท40 บาท20 บาทตามเลเวลไป เอาเป็นว่าไม่ว่าจะช้อปปิ้งเลเวลไหนคุณก็มีรายได้ เข้าใจหรือไม่เข้าใจ คุ้มที่ 4 ก็คือ เรามีแพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน ให้กับคุณ เหมือนเรามีเซเว่นให้กับคุณที่มีสินค้าพร้อมช้อปปิ้งพันกว่าแบรนด์ มีแอปพร้อมมีทีมพัฒนาพร้อมมีทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นคือคุ้มที่ 4 คุ้มที่ 5 เรามีกลุ่ม สอนคุณ จากคนธรรมดาคนปกติคนที่ทำธุรกิจไม่เป็น สอนให้คุณจนเป็นนักธุรกิจจนประสบความสำเร็จ ฟรีนั่นคุ้มที่ 5 คุ้มที่ 6 เรามีกลุ่มสอนงานคนใหม่กลุ่มคุยกับลูกค้าให้คุณแค่ส่งลิงก์แล้วก็ดึงเพื่อนๆเข้ามา ให้เรียนรู้ว่า Droprich คืออะไรนั่นคือคุ้มที่ 7 คุ้มที่ 8 บริษัทพาคุณเปิดบริษัท เพราะว่ารายได้คุณเกิน 1.8 ล้าน คุ้มที่ 9 คุณจะได้ท่องเที่ยว กับบริษัท Droprich นะ คุ้มที่ 10 คือคุณได้ชีวิตใหม่ หาคำว่าขาดทุนให้ผมหน่อย คุณจะไม่มีรายได้เลย ถ้าคุณยังเป็นคนเดิมณปัจจุบันเนี่ย นะ ถ้าคุณไม่รู้ว่า Droprich มัน